อัฟกานิสถาน เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เสียชีวิตแล้วกว่า 2,000 ราย นับเป็นหายนะที่สร้างความสูญเสียต่อชีวิต และทรัพย์สินวงกว้างจนไม่อาจประเมินค่าได้ จากเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนตุลาคม ปี 2566 อัฟกานิสถาน ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันเลวร้ายที่สุด เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 แมกนิจูด ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ และอาฟเตอร์ช็อคตามมาอีกหลายครั้ง ซึ่งทำให้ทางการต้องส่งทีมกู้ภัยลงพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้รอดชีวิตได้มากที่สุด จากสถานการณ์ความรุนแรงของแผ่นดินไหวครั้งนั้น ได้กลืนกินชีวิตผู้คนไปมากกว่า 2,000 ราย ประเทศอัฟกานิสถาน จัดว่าเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นที่เสี่ยงภัย ต่อการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เนื่องจากว่าประเทศนี้ตั้งอยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ ได้แก่แผ่นทวีปยูเรเชียและแผ่นทวีปอินเดีย เหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในประเทศอัฟกานิสถานที่นี่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่อดีต และในปี 2566 ก็เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความสูญเสียทวีคูณขึ้นกว่าเดิม เมืองเฮรัตตั้งอยู่ห่างจากชายแดนอัฟกานิสถาน อิหร่าน ไปทางตะวันออกราว 120 กิโลเมตร และได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของอัฟกานิสถาน มีการประเมินว่าประชาชนกว่า 1.9 ล้านคน อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ แม้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหว จะเกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณเทือกเขาฮินดูคุช เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ตั้งอยู่ใกล้กับรอยต่อ ระหว่างแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย และแผ่นเปลือกโลกอินเดีย แต่ก็เป็นภัยพิบัติที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เพราะทุกครั้งที่เกิดขึ้นย่อมมาพร้อมกับความสูญเสียมหาศาล ที่ดูแล้วไม่อาจจะประเมินค่าได้ ท่ามกลางการสื่อสารที่ถูกตัดขาด และถนนหลายสายที่ถูกปิดจากความเสียหาย ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ยากขึ้น และใช้เวลานานกว่าจะไปถึงพื้นที่ห่างไกล ในขณะที่มีผู้คนนับร้อยบาดเจ็บ แม้สหประชาชาติและองค์กรอื่นๆ ได้เริ่มส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่แล้ว แต่ก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากที่รอคอยความช่วยเหลือ รัฐบาลตาลีบันได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อว่า จากแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนี้ อัฟกานิสถานมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมกว่า 2,000 คน และสำหรับประเทศที่มีสถานพยาบาลไม่ค่อยเพียงพออยู่แล้ว แน่นอนว่าจะต้องประสบกับความยากลำบากยิ่ง ในการดูแลผู้คนที่บาดเจ็บ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือการช่วยเหลือและการดูแลรักษาอาการบาดเจ็บ จะเกิดความล่าช้าลงไปด้วย ทำให้อัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงยังมีการร้องขอให้หน่วยงานในท้องถิ่น และองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมทั้งจัดส่งเต็นท์ เวชภัณฑ์ สิ่งของจำเป็นและอาหารไปยังพื้นที่ประสบภัย โดยเร่งด่วน ด้านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเดินลงพื้นที่ประสบภัย เพื่อประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น การค้นหาผู้รอดชีวิตในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบยังคงดำเนินต่อไป ด้วยความหวังที่จะพบผู้รอดชีวิตจากทีมเจ้าหน้าที่ทุกคน หลังจากแผ่นดินไหวสงบลง กลับพบเห็นความสูญเสียที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ชีวิตของผู้คนในอัฟกานิสถาน เราพยายามอย่างดีที่สุดที่จะรักษาพยาบาลเหยื่อจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ มูลจานานซาเยก โฆษกกระทรวงการจัดการภัยพิบัติบอกกับผู้สื่อข่าวในกรุงคาบูล ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานครั้งนั้น ส่งผลกระทบกับหมู่บ้านอย่างน้อย 12 แห่ง บ้านเรือนประชาชนมากกว่า 1,300 หลัง ได้รับความเสียหาย บ้านเรือนมากกว่า 30,000 หลัง ถูกก่อทำลายหรือได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ทุกคนยังต้องนอนในพื้นที่เปิดโล่งเพราะสูญเสียบ้าน ขณะที่ผู้คนจำนวนหนึ่งหวาดกลัว เกินกว่าจะกลับไป เนื่องจากมีความเสี่ยงของการเกิด after shock ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนเสียชีวิตทันทีจากที่เกิดเหตุ และบางคนเสียชีวิตในระหว่างรอการรักษา เนื่องจากที่อยู่อาศัยที่สร้างจากอิฐโคลนได้รับความเสียหาย และเปราะบางมากกว่าเดิม จากฝนตกหนักในพื้นที่ ผู้คนจำนวนมากที่ต้องพลัดถิ่นจากแผ่นดินไหวกำลังพักพิงอยู่ในที่พักพิงชั่วคราว กับครอบครัวและเพื่อนบ้าน หรือในเต็นท์ที่พักพิงชั่วคราว ขณะที่อีกส่วนหนึ่งยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง เพราะยังหวาดกลัวแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นใหม่ แม้ในเวลากลางวัน อุณหภูมิแทบจะไม่สูงขึ้น เกินกว่าจุดเยือกแข็ง และอุณหภูมิที่หนาวเย็นในเวลากลางคืน สื่อต่างประเทศหลายสำนักที่รายงานข่าวเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ของอัฟกานิสถานครั้งนี้ มีการเผยแพร่ภาพที่น่าหดหู่ใจ ประชากรหลายคนที่ต้องเจ็บปวดกับการสูญเสียคนในครอบครัว และคนที่ตัวเองรักบางคนต้องอุ้มร่างที่ไร้วิญญาณของคนในครอบครัวอย่างหมดหวัง หรือบางคนก็ต้องนั่งรอการค้นหาคนที่ตัวเองรัก และฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ เหตุการณ์นี้ทำให้เราตระหนักได้ว่า ทุกวินาทีของชีวิตมีค่ามากแค่ไหน เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าในวันหน้า ชั่วโมงหน้า จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ดังนั้นเราทุกคนควรใช้ชีวิตอย่างมีสติ และใช้ทุกช่วงเวลาที่ยังมีลมหายใจให้คุ้มค่ามากที่สุด หลังจากภัยพิบัติทางธรรมชาติสงบลง ประชาชนชาวอัฟกานิสถาน กลายเป็นคนไร้บ้าน ฮูไมราหนึ่งในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ และสูญเสียคนที่เธอรักจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ เธอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า รู้สึกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของลูก และกลัวว่าเขาจะตายในฤดูหนาว เนื่องจากช่วงเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว เป็นช่วงฤดูหนาวพอดี เธอต้องการที่พักพิงที่เหมาะสม เพื่อให้ลูกๆของเธอได้รับความอบอุ่นและปลอดภัย ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ครอบครัวของเธอต้องพักพิงอยู่ด้านนอก ยงผ้าห่มไม่กี่ผืน และผ้าพลาสติกที่ไม่แข็งแรงใช้กางเป็นหลังคา บทเรียนที่ได้รับจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนเพื่อรับมือกับภัยพิบัติ จากแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เช่นควรมีการออกแบบ ควบคุมความแข็งแรงของอาคารบ้านเรือน โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่เป็นของรัฐบาล เช่นอาคารเรียน โรงพยาบาล สถานที่ราชการ เป็นต้น ควรมีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตัวขณะเกิดแผ่นดินไหว ให้กับนักเรียนในโรงเรียน ซึ่งอาจจะช่วยลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ในปัจจุบันนี้การเกิดแผ่นดินไหว ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ที่อัฟกานิสถานเท่านั้น แต่เกิดขึ้นได้กับทุกประเทศทั่วโลก หากเรารู้ถึงสาเหตุ รวมถึงรู้วิธีการเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ ก็จะสามารถลดอัตราการสูญเสียลงได้ ที่สำคัญยังเป็นการป้องกันดูแลตัวเอง ให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติได้อีกด้วย แผ่นดินไหวเกิดจากการปรับสมดุลตามธรรมชาติของเปลือกโลก เพื่อการปลดปล่อยความเครียดที่ถูกสะสมไว้อย่างฉับพลัน ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของพื้นดิน ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหว โดยแผ่นดินไหวสามารถเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่นการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนเปลือกโลก การเคลื่อนที่ของหินหลอมเหลวใต้ภูเขาไฟที่ใกล้ระเบิด รวมไปถึงจากการกระทำของมนุษย์ หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ ระหว่างการเกิดแผ่นดินไหว คุณจะต้องมีสติอย่าตื่นตกใจ กรณีอยู่ในบ้าน ให้อยู่ห่างจากประตู ระเบียง และหน้าต่าง ส่วนกรณีอยู่ในอาคาร หาที่หลบที่ปลอดภัย เช่นหมอบใต้โต๊ะ หรือจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรง แต่ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้ง ให้อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า ป้ายโฆษณา อาคาร และสิ่งห้อยแขวนต่างๆ ระมัดระวังอย่าใช้สิ่งที่ทำให้เกิดประกายไฟ เพราะอาจมีแก๊สรั่วอยู่บริเวณนั้น สำหรับกรณีอยู่ชายทะเล หากสังเกตเห็นน้ำทะเลลดระดับรวดเร็ว ให้รีบหนีขึ้นที่สูง เพราะอาจเกิดสึนามิ และจงจำเอาไว้ว่าห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด ขณะเกิดแผ่นดินไหว เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง สำหรับวันนี้ The Special One ขอร่วมระลึกถึงเหตุการณ์ ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่น่าหดหู่ใจ และส่งกำลังใจให้กับชาวอัฟกานิสถาน รวมถึงสิ่งมีชีวิตทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่าวันไหน หรือวินาทีไหนจะเป็นช่วงเวลาสุดท้าย หากใครถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Special One ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ